นะ ถักแค่ สองห้องสุดท้าย ว่าอย่างนี้ไม่มีตัวดิน ก็มวลเบา ตรงนี้ เดี๋ยวถัก ขั้นต่อ ช่องนี้เลย ยังถักไม่เสร็จ
ถ้าวันนี้คุณสมัครผ่าน PT Max Card Plus ปุ๊บก็ได้ส่วนลดน้ำมันปั๊บ
เปลี่ยนใบใหม่
กาแฟผัดไทยก็จะได้ส่วนลดกาแฟเป็นขับรถออก
โครงสร้าง ขนาด8 คูณ 16 กว้าง 8 ยาว 16 ช่องละ 4 เมตร ตรงนี้ เสานี้เป็นเสาชั่วคราวสองต้นเดี๋ยวจะถอดออก เลย ซอยถักไว้ ยังไม่เสร็จนะ ใส่เหล็กทอยยังไม่เสร็จ ไม่รู้ว่า มันจะรับน้ำหนักไหวไหม ในห้องนี้เป็นร้านค้า ตรงนี้ทำเป็นที่จอดรถ นี่ต้องซอย แบบนี้ ตุ๊บตุ๊บ ข้างในนี้ ต้องซอยด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะมันไม่ต้องติดแผ่น ข้างๆมันต้องติดแผ่นเลยต้องซอย ใส่แผ่น ดึงชาย นี่ซอยเป็น อะไรนะ แปรเป็น3 นิ้วครึ่ง3 คูณ 1 นิ้วครึ่ง จันทันเป็น4 คูณ 2จันทันหน้า4เสา4 คูณ 4ใช้เหล็กด้วยกัน3ขนาด4 คูณ 4 4 คูณ 2 3 คูณ 1 ส่วน 2กระเบื้องใช้เป็นเมตร20 50 คูณเมตร20เป็นลอนคู่ เป็นไฮบริด สั่งมา400แผ่น เผื่อเหลือไว้ ทำที่อื่น อะไรนะ วางแปรห่าง1 เมตร จันทัน7ตัว เสาทั้งหมดเท่าไหร่1 2 3นั่นแหละ อันนี้ยกไปกี่เมตรอะ เมตรเท่าไหร่ เมตร30หรือไง บันทึกจดจำนะ ทางนู้นใส่ อะไรนะ แฟลตไลน์เขาเรียกอะไร เสา2ต้นนี้เอา ชั่วคราวนี่ นี่ใส่เป็นเพจลาย เป็นเพจ2ตัวเพราะไม่มีเสา ใส่เพจไว้บนล่าง เพราะไม่มีเสา อันนี้ ลงเสาเข็ม2 เมตร เสาหกเหลี่ยม2 เมตร วางแผ่นเพจ ต่อเหล็กขึ้นมาเชื่อมรับ แต่ตัวนู้นเป็นกำแพงด้วยเลยเทคานคอดินไว้ ก็อิฐแล้วก็ ทำคาน